สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า อาหารคนตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องของเราคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเรากับน้องรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน เพราะเราเป็นรูเมทพักอยู่ในห้องเดียวกัน ก็เลยเกิดความสนิทสนมและรู้จักกันดีค่ะ จนกระทั่งเราเรียนจบไปแล้ว แต่น้องยังคงอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกงาน และเราสองคนก็ยังพูดคุยกันอยู่ตลอดค่ะน้องก็เลยเล่าเหตุการณ์หนึ่ง ในช่วงที่เขาไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ให้กับเราฟัง น้องไปฝึกงานตำแหน่งนักโภชนาการ มันก็หมายความว่า เป็นคนที่ดูแลในเรื่องอาหารต่างๆของผู้ป่วยค่ะ ซึ่งน้องก็เล่าว่าในช่วงแรกที่ไปทำงานที่นั่น น้องยังไม่รู้จักงาน แต่ก็พอมีรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ก่อนหน้านั้น คอยสอนงานต่างๆให้ตั้งแต่การจัดเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วย และรวมไปถึงการทำลายอาหารของผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้แล้ว น้องก็บอกว่าในช่วงแรกที่ไปทำงานที่นั่น มีรุ่นพี่ที่คอยประกบคู่ในการทำงานต่างๆ จนกระทั่งน้องก็พอที่จะมีความรู้ในด้านงานต่างๆได้บ้างแล้ว ทางรุ่นพี่ก็เลยให้น้องปฏิบัติงานเองค่ะ น้องก็เล่าเหตุการณ์หนึ่งมาให้เราฟังน้องบอกว่าวันนั้นน้องก็เข้างานตามเวรตามปกตินี่แหละ จัดเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยเรียบร้อยแล้ว อาหารของผู้ป่วยแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีโรคประจำตัวที่แตกต่างกันไป และก็มีข้อห้ามในการกินอาหารประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปค่ะ น้องก็ทำหน้าที่ในส่วนนั้นในการจัดเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยและสำหรับอาหารในแต่ละชุดแต่ละเซตที่เตรียมนั้น ก็จะมีการเขียนชื่อระบุว่าเป็นของใคร และรายละเอียดต่างๆที่ถูกจดเอาไว้ และเหตุการณ์ในวันนั้นมันก็มีอยู่ว่า มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ในแผนกนี้เหมือนกัน เขาส่งอาหารชุดหนึ่งมาให้กับทางรุ่นน้อง และเขาก็แจ้งว่า ผู้ป่วยได้เสียชีวิตไปแล้ว มันก็หมายความว่าอาหารที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ คือผู้ป่วยยังไม่ได้ทานเลย แต่เขาได้เสียชีวิตไปก่อนแล้ว เลยถูกส่งมาให้น้องเพื่อที่จะเอาไปทำลายทิ้ง และทางรุ่นพี่เขาก็ย้ำนักย้ำหนาว่า ให้รีบทำลายทิ้งเลย และอย่าวางทิ้งไว้ค้างคืนเด็ดขาด ให้รีบทำลายทิ้งเลย น้องเขาก็เข้าใจว่านำไปทำลายทิ้งตามปกตินั่นแหละ ก็เลยรับอาหารชุดนั้นมา จากนั้นก็เลยเอาไปเททิ้งลงในถังขยะทั้งเซตเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้จัดการกับอาหารออกก่อน คืออาหารแต่ละเซตนั้นก็จะเตรียมเอาไว้ในถุงหรือว่าในกล่อง ทางรุ่นน้องคนนี้ก็ได้เททิ้งทั้งถุงทั้งกล่องนั่นเลยค่ะ และจากนั้นน้องเขาก็ถึงเวลาออกเวรพอดีเลย ก็เลยรีบกลับบ้าน น้องกลับมาพักผ่อนตามปกติ ไม่ได้เอะใจอะไรเลย เพราะว่าเคสนั้นมันเป็นเคสแรกเลยนะคะ ที่ผู้ป่วยได้เสียชีวิตก่อนที่จะรับประทานอาหาร น้องก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่ง พอในเช้าวันถัดมา น้องก็ไปเข้าเวรตามปกติ แต่พอไปถึงปรากฏว่า น้องไปเจอบริเวณที่พื้นในห้องที่จะเตรียมอาหารนั้น มีเศษขยะที่หล่นกระจัดกระจายเต็มพื้น และมีชุดของอาหารที่น้องได้เททิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เหมือนมีอะไรมากัดกิน เหมือนถูกคุ้ยเขี่ยออกมาจากถังขยะ คือหล่นเกลื่อนเต็มพื้นเลย น้องไปเห็นก็ตกใจมากเลยนะ ตอนแรกก็คิดว่า มีหมาแมวเข้ามาคุ้ยเขี่ยเศษอาหารหรือเปล่า แต่ปกติแล้วทางโรงพยาบาล ไม่ให้พวกสัตว์เข้ามาเลยนะตรงบริเวณนี้ เพราะมันเป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหาร และเป็นที่ที่ปลอดภัยและสะอาดที่สุด ตอนนั้นก็ตกใจมากเลยนะ ก็เลยรีบเข้าไปเก็บกวาดเศษอาหารต่างๆ แต่ทันใดนั้นก็มีรุ่นพี่ คนที่นำชุดอาหารของคนป่วยที่เสียชีวิต และบอกว่าให้ไปทำลายทิ้งก็เดินเข้ามาพอดีเลยค่ะ พอพี่เขาเห็นก็ตกใจเหมือนกัน เขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทางรุ่นน้องก็เลยอธิบายตามสภาพที่เห็นค่ะ พอเล่าเสร็จพี่เขาก็ตกใจมากเลยนะ ก็เลยถามกลับกับทางรุ่นน้องไปว่า น้องได้ทำลายทิ้งอาหารยังไงนะ ทางรุ่นน้องก็ตอบว่า น้องก็เอาไปเททิ้งในถังขยะเลยค่ะ รุ่นพี่ก็ตกใจมากเลยนะ แล้วแกก็บอกว่า เฮ้ย น้องทำอย่างนั้นได้ยังไง มันไม่ได้นะ น้องควรที่จะเทอาหารทิ้งออกจากภาชนะเสียก่อน ไม่ใช่ทิ้งทั้งถุงทั้งกล่องแบบนี้ มันไม่ได้นะ ทางรุ่นน้องก็ถูกรุ่นพี่ด่าว่าใหญ่เลยค่ะว่าทำแบบนี้ไม่ได้ น้องก็ด้วยความตกใจและแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเททิ้งแบบนั้นไม่ได้ แต่พอถามกลับกับทางรุ่นพี่ไปรุ่นพี่ก็ตอบกลับมาว่า น้องไม่ต้องถามอะไรมากเลยนะให้ทำตามที่พี่สั่ง แล้วคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ทั้งที่ตอนนั้นก็เกิดความสงสัยอยู่ในใจ แต่ไม่กล้าที่จะโต้เถียงอะไรกลับไปค่ะ เพราะตอนนั้นก็เป็นแค่เด็กฝึกงาน ก็เลยเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจคนเดียว จนกระทั่งมาเจออีกเคสหนึ่ง ที่ทางรุ่นพี่ เอาอาหารเซตหนึ่งเป็นเซตของผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วมาให้ทำลายทิ้ง แต่ในวันนั้นรุ่นน้องก็จัดการทำลายทิ้งเลยค่ะ แต่ในระหว่างที่กำลังเทอาหารออกจากถุงหรือว่าออกจากกล่องนั้น ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่วางเอาไว้บนโต๊ะยังไม่ได้ทำลายทิ้ง จนพอจัดการกับถุงอาหารถุงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กะว่า จะไปเอาอีกถุงหนึ่งมาทำลายทิ้ง แต่พอหันไปเพื่อที่จะหยิบถุงอีกถุงหนึ่งนั้นปรากฏว่า ถุงอาหารใบนั้นได้หายไปแล้ว รุ่นน้องก็พยายามหาแล้วหาอีกก็ไม่เจอค่ะก็เลยแปลกใจ ว่ามีใครมาหยิบไปหรือเปล่า แต่ก็สังเกตแล้วนะว่าไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องเลย ตอนนั้นรู้สึกแปลกใจ จนผ่านไปอีกสักพักหนึ่งปรากฏว่า ไปเจอว่าถุงอาหารใบนั้นตกอยู่ข้างๆบริเวณถังขยะ ตอนนั้นก็เริ่มแปลกใจแล้วค่ะ ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำตกและไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องเลยนะ ตอนนั้นเริ่มแปลกใจและเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว และเวลานั้นก็ค่อนข้างจะดึกแล้วค่ะ ทางรุ่นน้องก็เลยรีบเก็บถุงอาหารถุงนั้นและก็รีบทำลายทิ้ง บรรยากาศในค่ำคืนนั้น มันช่างผิดแปลกไปจากปกติมาก คือมันรู้สึกหลอนผวาและวังเวงเหมือนกัน มันรู้สึกหลอนผวา เหมือนมีใครพยายามจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลย มันหลอนผวาไปหมด และตอนนั้นก็เข้ากะอยู่คนเดียว ก็เลยรีบทำงานค่ะ จนพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านเพราะใกล้จะถึงเวลาเลิกงานพอดี แต่ในระหว่างนั้น หูก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากห้องที่เตรียมอาหารนั่นแหละ คือได้ยินเหมือนมีอะไรสักอย่าง กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารอยู่ในถังขยะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่า หมาหรือแมวแอบเข้ามาคุ้ยขยะหรือเปล่า ก็เลยเดินกลับเข้าไปดูในห้อง แต่ภาพที่รุ่นน้องไปเจอนั้น เห็นเป็นร่างของคุณลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่กำลังขุดคุ้ยขยะอยู่ในถังขยะ สภาพที่เห็นนั้นแกซูบผอมมาก หน้าตาแกซูบผอมผิวดำคล้ำ พอเห็นแบบนั้นก็ร้องกรีดดังลั่นเลยค่ะ และทีนี้ลุงคนนั้นแกก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาเลย พอรุ่นน้องเห็นแบบนั้นก็เลยรีบเอากระเป๋าแล้วรีบออกมาจากห้อง บึ่งรถกลับมาบ้านเลยตอนนั้นยังไม่ได้พูดคุยกับใครเลยค่ะ จนกระทั่งพอในวันถัดมา ตัวเองก็อยากจะรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยลองไปคุยกับรุ่นพี่คนนั้นตรงๆเลยค่ะ และก็เล่าเหตุการณ์ว่าเมื่อคืนนี้หนูเจออะไรไปบ้าง พอเล่าถึงรุ่นพี่เขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่น้องเจอเหมือนกันเหรอเนี่ย ทีนี้พี่เขาก็เลยยอมเล่าว่า คือชุดอาหารของผู้ป่วยแต่ละชุด ก็จะมีการเขียนชื่อระบุเอาไว้ว่าเป็นของใคร และถ้าเป็นเซตอาหารของผู้ป่วยที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น ที่พี่ย้ำนักย้ำหนาว่าให้นำไปทำลายทิ้งเลย อย่าทิ้งเอาไว้ค้างคืนเด็ดขาด เพราะเหมือนกับว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิต เมื่อเขาเห็นอาหารของเขาและมีการระบุชื่อนั้น คือเขาก็เข้าใจว่า มันเหมือนเป็นการเซ่นไหว้ให้กับเขา นั่นแหละที่พี่ย้ำว่าให้รีบทำลายทิ้งเลย เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเจอวิญญาณของผู้ป่วยที่มากินอาหารของเขาก็เป็นไปได้ พี่ก็เคยเจอเหมือนกัน และหลังจากนั้นมาค่ะ รุ่นน้องก็บอกว่า ไม่กล้าที่จะทิ้งเศษอาหารค้างคืนเอาไว้เลย คือเหมือนถ้าหมดแล้วก็จะทำลายทิ้ง และหลังจากนั้นทางรุ่นน้องก็ได้ไปทำบุญให้กับทางคุณลุงเขาด้วยค่ะ และก็ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลย นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังและชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ